นอน vlog สวัสดี vlog ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ แล้วเราก็เราก็มาเข้าห้องน้ำนะคะ ถ่าย vlog สวัสดีค่ะ มาเข้ามาใน vlog เร็ว เราจะไปเรียนก่อนหนึ่งคาบแล้วเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในคาบศิลปะจริง รู้ด้วยนะไปติดตามได้
จริงเหรอของขนมจีนอะนะ
ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
เพื่อนขนมจีนค่ะ แปะไอจีไว้ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
กูจะทำได้ไหม เราเรียนศิลปะกันนะคะ อันนี้ก็คือองค์ซองอุ้ม
ตรงนี้
แปะจริงไว้ตรงนี้ ซึ่งกูจะแปะได้ไหม ตรงนี้ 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 นะคะ
นะคะ
ตื่นเต้นแล้วค่ะไม่รู้จะท่าโพสอะไรดีอะนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ
หิวจัง
ไปกัน ไปกัน
อะไร นี่เป็นทำแผนปะ
ใช่
기억나요 네가 좋아했던 그거 재미삼아 남긴 낙서가 아직도
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิดพลาดมากเมื่อกี้ เกรงมากเลย สกายไม่เกรงนะคะ แต่สาก็ค่อนข้างเกรงโอ๊ย นี่นะคะเพื่อนๆก็
ไม่สวยเลยลำจีนอยากไป
สวัสดีสวัสดีถ่าย vlog อยู่
สวัสดี ดูหน้าของจริงกันนะครับเอ้ย
ไม่ชอบถ่ายอีภูไม่ชอบถ่ายใช่อะไรหรอก
สวัสดีเบน มึงหาโอปอให้หน่อย นี่นะคะก็คือบรรยากาศ โหไม่ถ่ายเราเลย
หาโอปอให้หน่อย
โอปอ สวัสดีค่ะ วันนี้ถ่าย vlog นะคะ
즐거웠던 매일매일
อุ้ยพอโดนแดดแล้วสวยอะ เพื่อนๆก็จะถ่ายเสร็จแล้ว มาเข้า vlog เราเร็ว แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกลุ่มกันค่ะ บายเรากำลังจะไปถ่ายห้องรวมห้องอันนี้ถ่ายรวมห้อง
ใช่ค่ะ
ถ่ายรวมห้องนะคะ สวัสดีค่ะแบงค์ เจอกันบนสแตนนะคะ
ใช่
ชี้เหรอ
ตอนนี้นะคะเราจะไปถ่ายกลุ่มกัน เมื่อกี้เราถ่ายรูปห้องเสร็จแล้ว
ใช่พวกเรารับบทเป็นผี
ใช่ ซ้าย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 อ้าว ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนก็ยังถ่ายไม่เสร็จนะคะ ส่วนเราถ่ายเสร็จแล้ว ก็เลยมานั่งเมามอย แล้วก็ดูรูปที่เราถ่ายเล่นๆกันนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้หน้าหลุดหมดแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนหมดสภาพมากเลยนะคะ และเพื่อนก็กลับไปหมดแล้วโล่งเหลือแต่เราที่นั่งทำอะไรกัน นั่งถ่ายรูปเก็บตก เหนื่อยมาก ร่างกายต้องการพักผ่อน มาก มาก
I've been searching for a while, but I noticed when you smile, I couldn't help but staring right back at.